สวัสดีค่ะพี่น้อง ติ๋มจะพามาเบิ่งความผสมผสานกันพี่น้องจ๋า และก็ลงตัวพี่น้องจ๋า อันที่ติ๋มจับอยู่นี่คือไม้จ้ะพี่น้อง เป็นไม้บวกบวกอันนี้ ไอ้ยังเกาะ ทอทอเด็กพี่น้องเบิ่ง ความเข้มของ เอ่อน้ำทะเลพี่น้องจ๋าเบิ่ง รู้สึกว่าจะเป็นสนิมไหมพี่น้อง เออเนี่ย พี่น้อง เออเขาอันลงตัวกันอยู่เด้พี่น้องจ๋า น้องติ๋มอยากให้เบิ่งบริเวณรอบๆพี่น้อง อยู่ในห่มเย็นๆจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยแดดจัดแห้งพี่น้อง โอเคเนาะเดี๋ยวติ๋มจะกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็มายืนเบิ่งตั้งโดนเนี่ยพี่น้องจ๋าเข้าเจ้าเอาไม้เลยพี่น้อง ไม้ทำสะพานแต่บ่ฮู้ว่าเข้าเจ้าสร้างตั้งแต่ตอนไหนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ไม้ก็เด็กจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าเพราะว่าอย่างว่าตีเป็นน้ำทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ความเข้มของน้ำทะเลกับเด็กกะรู้สึกว่า รู้สึกว่า อ่าเตรียมสังเกตนะพี่น้อง อ่า ระหว่างอ่ะที่เป็นสีอันโทใหญ่ๆนะพี่น้อง รู้สึกว่าจะขึ้นสนิมแม่แม่พี่น้องจ๋า ไม่ก็จะแบบมีความคงทนเนาะพี่น้องเนาะ เออมันก็แปลกนะพี่น้อง เนาะเตรียมเอาความแปลกมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันแตกต่างพี่น้องจ๋ามันแตกต่าง ค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็มีความสามารถกันนะพี่น้องเนาะเบิ่ง หอย หอยแมลงภู่กำลังมาอันเกาะตัวกันพี่น้องจ้ะ กว้างนี่ด้วยจ้ะสะพานนี่พี่น้อง เออเนาะ น้ำก็ว่าแม่นน่าตื่นตื่นนี่พี่น้อง นกมาถ่ายกินป่า มีทั้งอ่าเหล็ก แล้วก็อ่าไม้ แล้วก็ แล้วก็ซีเมนต์พี่น้องจ๋าสะพานนี้มีอยู่สาม สามอย่างพี่น้องเออผสมผสานกันได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ที่มาเห็นเบิ่งไกลๆเนี่ยด้านล่างนี่จะเป็น จะเป็นเอียงเกาะเป็นไม้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นกระเทหยังเกาะเทปูนทับด้านบนนะพี่น้องเบิ่ง เออเนาะเขาทา